นั่งขัดสมาธิ อยู่บนเก้าอี้ไม่ต้องขัดสมาธินะประเดี๋ยวจะหล่น <laughs> นั่งตามสบายอยู่ข้างล่างนั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย ตั้งกายตรง ยืดตัวนิดหนึ่ง ยืดอกหน่อย ได้เวลายืดอกละ อย่าแหงนหน้ามากเกินไป อย่าก้มหน้ามากเกินไปคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ของร่างกายอย่าเกร็งที่ไหล่ปล่อยลงมา อย่าเกร็งเอว อย่าเกร็งต้นขา วางให้สบายสบาย อาตมาภาพจะจับเวลา จะจับเวลา ห้านาทีแรก Remind Remind Rethinking คือทบทวนอดีต อ่ะเอาวันนี้แหละ ตื่นนอนหกโมงเช้า ทบทวนตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นมาทีละสามสิบ เป็นช่วงๆเรามีเวลาแค่สามแค่ห้านาทีเองนะ ไล่มา หกโมงหกโมงครึ่ง เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงแปดโมงครึ่ง จนถึงปัจจุบันนี้เอาให้ได้อย่ากระโดดนะ รอบที่หนึ่งทบทวนกายกรรม เราจะได้ดีลีทกายกรรมรอบที่สองทบทวน วจีกรรม ว่าได้พูดอะไรไปบ้างถ้าไม่ดีเราก็ดีลีทรอบที่สามทบทวนมโนกรรม ให้สามรอบ ห้านาที ต่อไปให้คิดถึงเรื่องวันพรุ่งนี้ อย่าไปไกลมาก เมื่อรืนนี้ยังไม่ต้องคิดให้คิดเฉพาะวันพรุ่งนี้ ต่อมา หายใจห้าครั้งยาวๆลึกๆให้ทุกท่านกำหนดที่ลมหายใจ วางจิตไว้ที่ ปลายจมูก หรือริมฝีปากด้านบนก็ได้ แล้วกำหนดลมหายใจเข้าออก หายใจครั้งที่หนึ่ง ยืดตัวนิดนึง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ กลั้นเอาไว้นิดนึง แล้วก็ ผ่อน ลมหายใจออกมา นับเร็วๆให้ได้ห้าสิบครั้ง อย่าเกร็งตัว อ่า หายใจให้สบายก่อนอย่าเพิ่งหายใจรอบที่สองหายใจตามปกติให้สบายก่อน อ่าตั้งใจใหม่รอบที่สองหายใจเข้าลึกๆนับให้ได้สี่สิบ หายใจธรรมดาให้สบายๆก่อน ครั้งที่สาม สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกมานับให้ได้สามสิบ กำหนดดูความนิ่ง เหมือนเราไม่ได้หายใจ ครั้งที่สี่ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกมานับให้ได้ยี่สิบ อ่าครั้งที่ห้า ผ่อนลมหายใจออกมา นับให้ได้สิบ แล้วก็หายใจให้สบายตามธรรมชาติ คราวนี้ เราจะ หายใจให้ลึกให้ยาวทีๆเหมือนกับเราเร่งความเร็วของเครื่องบิน เพื่อให้เกิดความ สมดุลเกิดพลังของลมหายใจหลังจากนั้น เราก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ หายใจ ลึกยาวเร็ว ปล่อยออกมาทางปากให้ลมหายใจออกทางปาก ช้าๆไม่ต้องรีบ ให้มีพลัง ไม่ต้องนับ ออกไม่ต้องนับ ครั้งสุดท้ายห้าหกครั้งแล้ว ปล่อยลมออกไปแล้วไม่ให้เหมือน เหมือนกับเรา ไม่ได้หายใจให้เย็นให้นิ่งไปเลย เมื่อจิตสงบดีแล้วให้ทุกท่านตั้งจิต แผ่เมตตา กำหนดบุญกุศล น้อมถวาย เป็นทิพยโอสถ เยียวยาโรคภัยไข้เจ็บ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้หายจากพระอาการประชวร ส่งพลังจิต พร้อมบุญกุศลนี้ ไปถึง บุพการีชน บิดามารดาปู่ย่าตายาย ทั้งที่ล่วงลับไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ ตลอดจนถึงผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย ญาติมิตรเพื่อน ให้มีความสุขความเจริญ แผ่เมตตาไปถึงสรรพสัตว์น้อยใหญ่ที่เรากินเป็นอาหาร เขาสละชีวิต มาเป็นเลือดเป็นเนื้อของเรา ให้เขาได้มีส่วนแห่งบุญอย่ามีโรคภัยไข้เจ็บ แผ่เมตตาถึงเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวร ให้อโหสิกรรมต่อกัน อย่าเบียดเบียนอย่าพยาบาทกัน แผ่เมตตาไปถึงบุคคลผู้ป้องกันประเทศชาติบ้านเมืองเช่นทหารตำรวจ ในชายแดน ให้แคล้วคลาดปลอดภัย แผ่เมตตาถึง คนไทยทุกเชื้อชาติทุกศาสนาทุกภาษาทุกเผ่าพันธุ์ อย่าเบียดเบียนกันอย่าเข้าใจกันผิด มีสัมมาทิฏฐิต่อกันรักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง แผ่เมตตา ถึงเพื่อนร่วมโลก เพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย ให้อยู่ด้วยกันอย่างสันติสุข อธิษฐานจิตคุ้มครองโลก อย่าให้เกิดภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงเช่น อุทกภัยอัคคีภัยวาตภัยเป็นต้น สุดท้ายแผ่เมตตาให้ถึงตัว ของเราเอง อธิษฐานจิตให้เรา ได้มีบุญญาบารมี เต็มเปี่ยม อันประกอบไปด้วยทานบารมี ศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมีเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมี เพื่อจะได้ ให้บุญบารมีเหล่านี้ เป็นเสบียงส่ง ให้จิตของเราสะอาดบริสุทธิ์ฟอร์แมต ไม่มี ไวรัสไม่มี มลทินทางใจ ข้ามพ้น วัฏสงสารได้อย่างปลอดภัย ให้ทุกท่านประนมมือขึ้นว่าตามสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงรักษาตน ให้พ้นจากทุกภัย ทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ